เหตุการณ์มื้อนี้เฮ็ดให้ข้อยตกใจแทบช็อกพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่ข้อยสิช็อก ผัวข้อยก็เป็นตาสะเวินสะเวออยู่ เพิ่นก็ตกใจ เพิ่นบ่จักสิเฮ็ดคือกัน แม่ย่าข้อยก็แล่นมาพี่น้องเอ้ย แล่นมาอย่างหอบกับแป้งมาพี่น้อง แป้งหยัง แป้งเค้ก หอบแล่นมาอย่างใหญ่ โอ้ย ข้อยละหัวขวัญแม่ย่าข้อยทั้งย้านแหน่ทั้งสั่นแหน่พี่น้องเอ้ย เหตุการณ์มีอยู่ว่าข้อยกับคุณสามีเนาะ พากันเฮ็ดงาน ก็คือให้ยาลูกแกะ ไล่หมอกไล่แม่เพิ่นมา มาเข้าในกรงแบบนี้ทุกคน แล้วก็จะให้ยาลูกแกะเนาะ ส่วนแม่ย่าข้อยก็ตากผ้าพี่น้อง เพิ่นซักเครื่องซักของ เพิ่นก็ตากผ้า ข้อยกับผัวข้อยก็เป็นคนเฮ็ดงานเนาะ สองผัวเมียเฮ็ดเวียกช่วยกัน ส่วนพ่อปู่ละไปไล่แกะเนาะ ในช่วงระยะที่ว่าข้อยน่ะ กับผัวข้อยน่ะให้ยาลูกแกะน่ะ แม่แกะโตหนึ่ง พัดว่าขี้ดื้อขี้ซนจั่งใด๋พี่น้องเอ้ย เอาเขาเพิ่นน่ะไปซนกับตาหน่างน่ะ เขาหักพี่น้อง เขาหักยังบ่แล้ว เลือดไหลซีดๆๆออก ไหลบักแฮงๆซะพี่น้อง ส่ำกับยิงปืนเล่นน้ำสงกรานต์เลยนะพี่น้อง ผัวข้อยสั่นเลยบ่จักสิเฮ็ด ข้อยแฮ่งไปบ่เป็นแล้ว ข้อยย้านมันสิตายนะพี่น้อง ข้อยบอกให้ผัวข้อยพยายามห้ามเลือด เฮ็ดจั่งใดสิห้ามเลือด ฮ้องใส่แม่ย่าพี่น้อง ผัวข้อยก็โทรหาพ่อปู่ สุดท้ายพ่อปู่ก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปพี่น้อง ผัวข้อยลาวก็แล่นสะแล่นซ้ายอยู่ ลาวไปหาแนวสิว่าสิมาอุดเลือดนะทุกคน แล้วลาวก็พยายามไล่จับแกะ ส่วนข้อยบ่พี่น้อง พยายามสิแล่นไปในเฮือน แล่นไปหยัง สิไปเอาเครื่องปฐมพยาบาลของคนนะทุกคนมาซอยแกะ ส่วนแม่ย่าข้อยบ่พี่น้อง แล่นมาอย่างใหญ่ ได้หยัง ได้ข้าวแป้งเค้กมาพี่น้อง แป้งที่เขาเจ้าเฮ็ดเค้กนะพี่น้อง แม่ย่าข้อยหอบแป้งเค้กมา ข้อยก็หัว ข้อยบอกผัวข้อย แม่ย่าลาวเอาแป้งมาอีสังหั่น ลาวสิมาคั่วแกะบ่ แม่ย่าข้อยก็แล่นมาอย่างใหญ่พี่น้องเด้ เขาที่ว่าเพิ่นถอดออกมาพี่น้อง เขามันหักออกมาเป็นแบบนี้เลยพี่น้อง ตาย ข้อยบ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้พี่น้อง ข้อยก็เลยใจสั่น ข้อยย้านแกะมันสิตายบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าหยัง เลือดมันออกหลายๆ แล้วเลือดมันออกเป็นแบบคือเฮาฉีดน้ำบุญสงกรานต์นะพี่น้อง ออกบักหลายๆซะพี่น้อง ผัวข้อยลาวก็ได้อันเนี้ยทุกคน อันที่เป็นโตอิหยังพี่น้อง เขียวๆแหน่เนี่ย ที่มันเกาะขี้ไคลนะทุกคน ขี้ไคลมันเกาะขี้หินนะพี่น้อง มันก็เป็นเขียวๆ แล้วก็ไปแล่นเอาอันนี้มาอุดบ่อนที่เลือดมันออกเนาะ แล้วก็แม่ย่าข้อยก็เอาแป้งเค้กหั้นมาโรย มาโรย เพื่อเป็นการว่าห้ามเลือด บ่ให้เลือดมันไหลนะทุกคน เป็นการหยุดเลือด พวกข้อยก็แก้สถานการณ์เฉพาะหน้า พ่อปู่เพิ่นก็มาบัดนี้ หลังจากพ่อปู่ลาวมา ลาวก็จั่งว่ามาใส่ยาให้ มาสเปรย์ให้ ข้อยบ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้จักเทื่อพี่น้อง เป็นครั้งแรกที่ข้อยเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ข้อยจึงบ่จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ ผัวข้อยว่า ส่วนหลายก็จะเห็นแต่สัตวแพทย์เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ แต่ว่าลาวบ่เคยเจอสถานการณ์แบบว่าเลือดมันออกหลายขนาดนี้ จนขนาดว่าเลือดมันซีดออก ซีดออกจั่งซี้ ผัวข้อยลาวบ่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ลาวก็ฟรีกเอาท์กันพี่น้อง ลาวก็เป็นงงๆงึมๆคือกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ผัวข้อยลาวเป็นฟาร์มเมอร์มือใหม่เด้พี่น้อง เพราะว่าส่วนหลายเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับฟาร์มก็มีแต่พ่อกับแม่ลาวเนาะ ลาวบ่ค่อยได้เฮ็ด ส่วนหลายแล้วสามีข้อยลาวจะเฮ็ดงานประจำหลายกว่าเนาะ มาปีนี้แหละที่ว่าลาวออกเวียกมาซ่อยเวียกงานพ่อแม่เต็มโต เพราะฉะนั้นลาวก็บ่ชำนาญคือกันเนาะ ข้อยถามว่าเจ้าคือฮู้วิธีการฮักษา วิธีการดูแลแบบนี้ ข้อยเคยเห็นสัตวแพทย์เฮ็ด เพิ่นว่าซี้เด้ แต่ว่าข้อยบ่เคยเจอสถานการณ์แบบว่าเลือดไหลออกแฮงขนาดนี้ ส่วนหลายก็แม่นว่าเลือดมันออกซึมๆ หน่อยเดียว แต่มันบ่ได้ออกหลายขนาดนี้
เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ให้ข้อยเลยพี่น้อง เพราะว่าจะได้เฮียนฮู้ว่าวิธีเกษตรกรฟาร์มแกะฟาร์มงัวอยู่ประเทศอังกฤษเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ วิธีการจัดการแบบนี้เนาะ สถานการณ์แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ เฮาควรสิมีวิธีการจัดการแนวใด ข้อยก็มีประสบการณ์ในการเฮ็ดฟาร์มบ่ดนบ่หลายนะพี่น้อง เพราะว่ามาอยู่กับสามีก็ปีหนึ่งปีปลายนะ ก็เริ่มเฮียนฮู้นำเขาเจ้าไปนะ ผัวข้อยลาวก็หาเริ่มมาเฮ็ดเวียกจริงจังก็ประมาณปีหนึ่งพี่น้อง เพราะฉะนั้นลาวก็เป็นมือใหม่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เป็นอีหยังที่แบบมือใหม่ทั้งสองคน ทั้งผัวทั้งเมียเนาะ ส่วนหลายก็พ่อปู่กับแม่ย่าลาวเป็นคนเฮ็ด แต่ว่าหลักๆ แล้วช่วงเดี๋ยวนี้ก็พ่อปู่ลาวก็บ่สบายแด่ แม่ย่าก็บ่ค่อยสบาย ก็มีแต่สองผัวเมียพวกข้อยก็พอได้แบ่งเบาภาระพ่อปู่แม่ย่าหลายขึ้น